สวัสดีครับ วันนี้ Mindphp จะมาแนะนำการติดตั้ง Odoo 17 บนเครื่องและเตรียมพร้อมให้ใช้งานได้บน Local นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการแนะนำการติดตั้ง Odoo 17 บนเครื่อง และเตรียมพร้อมใช้งานให้ได้บน Local นะครับซึ่งช่วยให้สามารถทดลองใช้งาน Odoo ได้ที่บ้าน หรือจากที่ทำงานของตัวเองได้ ก่อนที่จะนำไปใช้งานจริงในโปรเจกต์ต่างๆ ที่ต้องการได้ครับ โดยอันดับแรกนะครับ เราก็ต้องดาวน์โหลดตัวติดตั้งมาก่อนนะครับ โดยเราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้จากที่เว็บนี้เลยครับ จะเป็นของ Odoo นะครับ จะเป็นหน้าดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็สามารถเลือกเวอร์ชันที่ต้องการได้ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเวอร์ชัน สิบเจ็ด นะครับ ก็สามารถเลือก โอ เอส ที่เพื่อนๆต้องการครับ โดยผมจะแนะนำเป็นของ Windows นะครับ เพราะตอนนี้ผมกำลังใช้งานบน Windows ครับ ก็จะมีให้เราสามารถเลือกดาวน์โหลดได้ สอง เวอร์ชันนะครับ ก็จะมีแบบ Community แล้วก็ Enterprise นะครับ ก็จะมีแบบฟรีแล้วก็แบบจ่ายเงินนั่นเอง ผมจะติดตั้งของ Community นะครับ แล้วก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย โดยสิ่งที่ต้องเตรียมก่อนติดตั้งตัว Odoo นะครับ ก็จะมี Python นะครับ ก็ให้แนะนำเป็นเวอร์ชัน สามจุดแปด ขึ้นไปนะครับ ถ้าให้เป็น สามจุดสามจุดหนึ่งศูนย์ หรือสูงกว่าก็จะยิ่งดีครับ แล้วก็จะมี PostgreSQL นะครับ ขั้นต่ำก็เป็นเวอร์ชัน สิบสาม นะครับ แต่ก็แนะนำเป็นเวอร์ชัน สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า นะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งได้แล้ว ตอนนี้เราก็ดาวน์โหลดตัวติดตั้งได้แล้วนะครับ ต่อมาก็จะมาเปิดเข้าไปที่ตัวติดตั้งได้เลยครับ ครับ นี่จะเป็นภาษาที่เราต้องการเลือกนะครับ ก็เลือกภาษาอังกฤษได้เลย กด next ได้เลย เป็นข้อตกลงนะครับ อันนี้ก็สามารถอ่านได้นะครับ ตกลงต่างๆครับ แล้วก็กด กดยอมรับได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ แล้วก็ติดตั้ง Server Only นะครับ ก็คือ Odoo Server นะครับ Server นะครับ กด next ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็น path ที่เราติดตั้งนะครับ แล้วก็เลือก default ก็ได้ครับ หรือเพื่อนๆจะเลือกเป็น path อื่นก็ได้ครับ ตามเพื่อนๆสะดวกครับกด install ได้เลย จากนั้นก็รอติดตั้งสักครู่ครับ ตัวนี้จะเป็นการติดตั้งแบบหลายเวอร์ชันนะครับ ก็คือผมมีของเวอร์ชัน Odoo สิบห้า อยู่แล้วนะครับ ก็จะทำให้ตัวฐานข้อมูลกับตัว port ของ เอช ที ที พี port มันจะซ้ำกันนะครับ เราก็ต้องมีการเปลี่ยน port ให้สามารถใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งตัว Windows Service นะครับ ใกล้เสร็จแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถกด Next ได้เลย นี่ก็กด Start Odoo ได้เลยนะครับ พอเราปิดไปมันก็จะเปิดหน้า Odoo ให้เรา ตอนนี้จะเป็นพอร์ตของ Odoo สิบห้า ที่ผมสร้างไว้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเปลี่ยนพอร์ตกันนะครับ โดยนี้มันจะเข้าไปที่ path ที่เราเลือกการติดตั้ง Odoo สิบเจ็ด ในตอนแรกนะครับ แล้วก็หาตัว Odoo สิบเจ็ด ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลย เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็แก้ไขไฟล์นี้นะครับ ไฟล์นี้ต้องเข้าได้โดยใช้แอดมินนะครับ เข้าด้วยสิทธิ์แอดมินนะครับ จึงจะสามารถแก้ไขได้ โอเคครับ อันนี้แล้วก็กดเข้าไปที่ path นี้ได้เลยนะครับ เข้ามาก็ได้เพื่อความรวดเร็ว ก็แสดงไฟล์ทั้งหมด ก็ก็หาไฟล์ที่เราต้องการนะครับ ก็คือไฟล์นี้ครับ odoo dot config นะครับ เข้าไปได้เลย แล้วก็จะมาเปลี่ยนพอร์ต ตัว เอช ที ที พี port นะครับ ก็คือตรงนี้เปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบเอ็ด ครับ ก็เซฟต่อมาก็ตัวเปิด Service ครับ แล้วก็ค้นหา Odoo 17 นะครับ ก็ restart แล้วก็เข้าด้วยพอร์ตที่เรากดเข้าเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ยังใช้ฐานข้อมูลร่วมกันอยู่นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนฐานข้อมูลด้วยนะครับโดยผมก็ได้สร้าง instance ขึ้นมานะครับ ให้ใช้เป็นพอร์ต สามห้าสี่สามสี่ นะครับ เป็น instance ของตัว Postgres สิบสาม ครับ ก็เปลี่ยนพอร์ตแล้วก็ทำเหมือนเดิม restart ได้เลย แล้วก็รอสักครู่ครับครับ เราก็จะได้ฐานใหม่มาแล้วนะครับ ฐานที่เรากำหนดไว้เมื่อกี้ครับ และตั้งตั้งฐานดูนะครับ Odoo ดี บี อีเมลก็เป็น username นะครับ เป็น admin ก็ได้ครับ ภาษาอังกฤษประเทศไทย เพิ่ม Demo Data ไปด้วยนะครับ แล้วกด Create Database ได้เลยถ้าเกิดมีใครมี Odoo โดยหลายเวอร์ชันติดต่อกันนะครับ มันก็จะทำให้ใช้ตัวฐานข้อมูลเดียวกันนะครับ อาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ เพื่อนอาจจะต้อง นี้เป็นปัญหาที่พอร์ตพอร์ตไม่ได้เปิดนะครับ เราต้องเปิดตัว Stand Server ของเราก่อนนะครับ ของตัวฐานข้อมูลครับ ก็เปิดเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เราก็ลองสร้างฐานได้เลยนะครับ กด create โอเคครับ เหมือนจะมีฐานอยู่แล้วนะครับ ที่เราสร้างไว้นะครับ เราสามารถกดเข้าไปได้เลย ก็ล็อกอินไปด้วย username เมื่อกี้นะครับ โอเค เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเข้าไปที่ตัว Odoo 17 ได้แล้วนะครับ สามารถใช้งานได้แล้ว และนี่ก็เป็นการแนะนำการติดตั้ง Odoo 17 บนเครื่อง และเตรียมพร้อมให้ใช้งานได้บน Local นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึง